สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ทองคำไปในทิศทางไหนมาดูกันต่อนะครับ ทองคำตอนนี้นะครับ Time Frame Day นะครับ เราโฟกัส buy กันแล้วเนาะโฟกัส buy กันแล้วนะครับ เพราะว่า confirm ขาขึ้นแล้วประมาณ 70%เนาะตอนนี้นะครับราคาจะมีการติดอยู่ตรงราคา 1712 นะครับถึง 1725 นะครับโซนแดงตรงนี้จะเป็นโซน supply เนาะที่คอยกดราคาลงมาอยู่เห็นไหมมีแท่งแดงฉลับขึ้นไปปุ๊บแล้วก็มีการย่อลงมาเลยนะครับ จุดที่จะ confirm ว่าเนี่ยเป็นขาขึ้นแล้ว 90% ก็คือจุดที่ทะลุ 1730 ขึ้นไปนะครับนี่คือจุด confirm นะครับคือยืนเหนือ high นี้ได้นั่นเองนะครับก็จะ confirm ขาขึ้นไปเลยเนาะ ยืนเหนือ high นี้ได้นะครับก็ confirm ขาขึ้นไปเลย นะครับถ้าใน time frame week ก็จะ high นี้แหละนะครับประมาณนี้เนาะ3530 แถวนี้นะครับที่จะ confirm ขาขึ้นได้ ประมาณ 90% เลยนะครับ ทีนี้เราดูใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับว่าตอนนี้เราเห็นราคาติดโซนสีแดงใช่ไหมครับแล้วแท่งที่มันฉลับข้างบนเนี้ย เห็นไหม มันมีเทคนิคอะไรในการเข้านะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครช่ำชองเทคนิค supply นะครับก็จะเป็นโซน supply ให้เราเข้าด้วยนะครับโซนนี้เนาะเป็น supply 4 ชั่วโมงนะครับ และโซนที่ราคาติดอยู่ตรงนี้นะครับติดอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซน supply อีกเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นประมาณ ตรงนี้แต่ละโบรกไม่เท่ากันเนาะเดี๋ยวผมขอดูโบรกของผมก่อน นะครับเนี่ยถ้าโบรกของผมนะก็จะเป็นโซนประมาณ ตรงนี้ฮะ1710ถึง1712นะครับก็จะเป็นโซน supply ใหญ่เนาะแล้วก็เห็นไหมเมื่อกี้ก็โดน supply แล้วก็ย่อลงมาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้บอกเลยว่าช่วงนี้มันเทรดยากแล้วนะครับเพราะว่า อาจจะเป็นปลายเทรนอาจจะลงต่อก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ เนี่ยมันเทรดยากเพราะอะไรตรงนี้ครับมันมีการฟอร์มตัวกันนะครับเป็นรูปแบบ pattern นะครับสามเหลี่ยมปากเปิดเนี่ยที่ รู้สึกว่าเทรดยากนะครับแล้วก็มองว่า มันมีความเป็นไปได้หลายอย่างมากเลยนะตรงนี้นะครับเนี่ยดูนะ pattern เนี่ย sideway นะเราเข้าใจกันก่อนนะครับใครมือใหม่นะครับ sideway เนี่ยมันจะมีแบบ sideway ธรรมดาเนาะแบบเนี้ยไม่เป็นไรนะครับ sell high buy low ยังพอได้ sideway แบบ symmetric triangle ครับแบบนี้คือโอ้โหรู้เลยจะไปไหนต่อนะง่ายมาก ในขาขึ้นเนาะ แต่ sideway แบบที่กวนที่สุดกิน SL เยอะที่สุดครับคือ sideway แบบนี้ฮะ สามเหลี่ยมปากกว้างครับเห็นไหม มันจะมีการหลอก low ว่าเฮ้ยมันจะลงแล้วแต่สุดท้ายก็มี new high ขึ้นไป แล้วพอมันมี new high ปุ๊บมี new low อีกแล้วเดี๋ยวมันจะมี new high ขึ้นไปอีก มันจะหลอกไปเรื่อยๆครับ และแบบที่กวนที่สุดนะครับเคยเจอช่วงหนึ่งนะครับแบบนี้ไม่อยากทุกคนเจอเลยคือมันมาสามเหลี่ยมปากกว้างก่อนครับ แล้วก็จบด้วยสามเหลี่ยมปากแคบครับ แบบนี้นะครับ ก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้เนาะนะครับถ้าเป็นสามเหลี่ยมปากกว้างเนี่ย ก็บอกได้เลยว่ามันก็จะมีแนวเข้าอยู่แป๊บนึง อุ้มแมวก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เรามองเป็นสามเหลี่ยมปากกว้างเนาะมองยังไงมาดูกัน ครับ time frame 1ชั่วโมงเราเห็นไหมเนี่ยมี low ต่ำลงเรื่อยๆเลย ใช่ไหมครับ low ต่ำลงอ่ะ high ก็ต้องต่ำลงถูกไหมถ้าเป็น pattern ปกติ ที่ผมมองไว้เมื่อวานผมส่งในกลุ่ม VIP เนี่ย pattern ปกติมันต้องต่ำลงแบบนี้เป็น channel แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ swing high เนี่ยดันสูงขึ้นมาซะงั้น เห็นไหม swing high ถ้าผมจับสวิงเนาะก็ swing นี้ swing high นี้สูงขึ้นซะงั้น เห็นไหมครับ มันเลยได้แบบนี้ไงเห็นไหม swing high มันสูงขึ้นตรงที่มันฉลับขึ้นไปข้างบน นะครับตอนนี้คือเราก็ติดอยู่ใน sideway เนาะความเป็นไปได้ในการเคลื่อนที่คือแบบนี้ครับ ขึ้นลงขึ้นปุ๊บลงมี new low ใช่ไหม ขึ้นไปมี new high ลงมามี new low อีกรอบก็ได้ นะครับหรือมันอาจจะจบแล้วก็ได้จบแล้วคือยังไงเนี่ยทำปรับตัวอย่างนี้เนาะ เนี่ยจบแล้ว จบแค่นี้แหละ ชุดนี้ จะเป็นชุดที่ กลับตัว มาพัก ในส่วนนี้ ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับก็เราต้องลุ้นเนาะว่าชุดนี้มันจะทะลุ new high หรือว่าจะพักตัวนะครับถ้าราคามันพักตัวเนี่ยเราก็จะมีเทคนิคการเทรดอยู่นะครับเช่น สมมุติราคาพักตัวลงมาใช่ไหมครับมีการย่อลงมานะตั้งสมมุติฐานก่อน สมมุติว่ามันจบแล้วนะครับแล้วมันพร้อมจะลงต่อนะครับเป็น pattern แบบนี้ พักตัวจบแล้วนะครับเตรียมตัวจะลงต่อเป็น pattern แบบนี้แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ราคาต้องทำเลยคือ1ครับมี new low โอเคไหม1คือมี new low ครับ new low คือต่ำกว่าจุดนี้เลย นะครับ มี new low ปุ๊บทะลุมานะครับ และตรงนี้จะสร้าง supply ไว้เนี่ยเราก็คอย sell supply เพื่อ ลงมาหาจุด demand ตรงนี้ นะครับหาจุดที่มีแรงซื้อตรงนี้นะครับแต่ว่าราคาเข้ามาในโซนนี้เขตนี้เราจะยังไม่ buy กันเนาะเราจะรอทำ pattern ก่อนนะครับเช่นลงมาปุ๊บนะครับลงมาแบบนี้ นะครับราคามีการทำ pattern QM ตรงนี้เราก็จะ buy ใน pattern QM ได้ นะครับเนาะก็คือมีการยก high ขึ้นนะครับ มีในไลฟ์นะมีสอนในไลฟ์แล้วนะครับเป็นเทคนิคดูจุดกลับตัวของราคาเนาะจะมีการสังเกตให้อยู่นะครับในไลฟ์เนาะแต่ก็ไม่ละเอียดเท่าในคอร์สเนาะที่เป็น QM ให้นะครับ โอเคตรงนี้เนี่ย ก็จะมี pattern แบบนี้นะครับในการกลับตัวเนาะนะครับแต่ตอนนี้ถามว่าเฮ้ยถ้าเราเทรด sell ได้ไหม มันก็มีความเสี่ยงว่ามันจะเป็นสามเหลี่ยมยังไม่จบไง นะครับมันมีความเสี่ยงว่าจะเป็นสามเหลี่ยมที่ไม่จบถ้าเราเทรด buy ล่ะถ้าเราเทรด buy เนี่ยมันก็มีจำรูปแรกได้ไหมตรงเนี้ยแดงทั้งโซนเลย ตรงเนี้ยโซนแดงทั้งโซนเลยนะว่ามันจะย่อตรงไหนก็ได้ นะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเทรดนะเราจำไว้เลยว่า ด้านขวาด้านซ้ายต้องโล่งเสมอด้านซ้ายต้องโล่งหมายความว่ายังไงหมายความว่าตรงนี้ ถ้าราคามันจะลงเห็นไหม ดูนะ short ถ้าเกิดสมมุติมันจะลงมาพักตัวเพื่อขึ้นต่ออย่างเงี้ย ตรงเนี้ยผมกล้าให้เทรด sell เลย เพราะอะไรดูด้านซ้ายครับด้านซ้ายโล่งไหม ไม่มี demand ไม่มี supply อะไรเลยมีแค่แนวเก่าตรงนี้แต่ถ้าเราดู segment ล่าสุดคือชุดตรงนี้ที่เป็นแท่งขึ้นมาเนี่ย โล่งเลยนะไม่มีอะไรเลยถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองในสถานะแคบๆตรงนี้ ใน time frame 1ชั่วโมงแคบๆตรงนี้หน้า sell อ่ะมีสิทธิ์ได้เปรียบอยู่ นะครับหน้า sell มีสิทธิ์ได้เปรียบอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเรามองกว้างๆภาพ day เนี่ยก็น่า buy แหละแต่ตอนนี้มัน buy นะ มันกำลังย่อเนี่ยดูแผนที่ผมเขียนไว้นะแผน win rate 80% คือการรอย่อแล้ว buy ตรงนี้จะมี win rate เยอะนะครับรอย่อนะไม่รู้ย่อตรงไหนนะมีแค่1770 1693แล้วก็1682นะครับตรงนี้ที่เป็นแนว ย่อ นะครับให้ buy ขึ้นมานะครับ ตอนนี้คือต้องรอนะครับใจเย็นๆเนาะ นะครับห้อง VIP เนี่ยผมก็ไม่ได้บอก sig บ่อยนะครับแต่ว่า sig เนี่ยก็จะเน้นความแม่นยำ มากกว่านะครับอ่ะ เนี่ยจุดเนี้ยคุณดูว่าเฮ้ยมันน่าเทรด sell ไหมนะครับคือเมื่อคืนเนี่ยผมให้เทรด sell ไปจุดนี้นะ ผมดู time frame 1ชั่วโมงเลยตอนผมให้เทรดเนี่ยผมให้เทรด sell จุดนี้ครับ ประมาณ1712นะครับเมื่อคืนเนี่ย เอาล่าสุดแล้วกันเนาะค่ำแล้วนะครับประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ ให้กดเทรด sell นะครับตรง1712นะครับเหตุผลเพราะว่าราคาชุดนี้เห็นไหมครับที่ผมเห็นมันดีดขึ้นไปตรงนี้ไม่รู้ใครได้กำไรไหมเนาะแต่ผมก็ไม่ได้เข้านะครับก็ไม่ได้เสียดายเนาะแต่การที่ราคาดีดขึ้นมาตรงนี้แล้วมีแท่ง1ชั่วโมงปิดต่ำกว่าโซน1712ถึง1714 1715ตรงนี้ แสดงให้เห็นว่าโซนนี้เป็นโซนที่มีแรงต้านเยอะนะครับมันมีราคาไม่สามารถยืนเหนือโซนนี้ได้ทำให้เนี่ย confirm อีกแท่งนึงคือแท่งเขียวตรงนี้พยายามทะลุขึ้นไปแต่ก็ไม่ผ่านโซนใช่ไหมครับเปิดอีกแท่งเขียวนึงเนี่ยนะครับผมก็เลยให้ sell ลงมาเลยนะครับให้ sell ลงมาก็เก็บ TP ที่1703ประมาณนี้นะ030 04 02แถวนี้นะครับ เก็บ TP กันตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้ราคาก็วิ่งขึ้นไปหาโซนเดิมอีกแล้วนะครับพอราคาหาโซนเดิมเยอะๆเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเป็นกังวลก็คือ เหมือนโซนตรงนี้มันจะมีแรงขายเยอะใช่ไหมครับการที่ราคามาป้วนเปี้ยนแถวแรงขายเยอะๆเนี่ยแล้วมันเกิดการ action หลายๆรอบเนี่ยเห็นไหมโดนแรงโซนแรงขายปุ๊บมีแรงขายลงมาโดนโซนแรงขายปุ๊บโดนโซน sell ปุ๊บมีแรงขายลงมาเนี่ยโดนโซน sell มีแรงขายลงมาหลายๆรอบเนี่ยตรงเนี้ย1712 1714เนี่ย ถ้าไปทดสอบย้ำๆอีกเนี่ยมีความเป็นไปได้ระดับหนึ่งเลยนะประมาณ 60% นะครับที่ ราคาเนี่ย ตรงเนี้ยแรงขายตรงโซนเนี้ยมันจะหมดแล้วแล้วก็จะพุ่งขึ้นไปใช้แรงขายตรงนี้นะตรง1721ถึง1725นะครับก็คือแรงขายเนี้ยหมดก๊อกแล้วเนี่ยโซนเนี้ยหมดก๊อกแล้ว นะครับ นะแต่ว่าโซนเนี้ยยังเหลือเยอะเลย โซนแรงขายตรงนี้เพราะมันไป test แค่รอบเดียวใช่ไหมเหลือเยอะเลยนะครับสิ่งที่ถ้าราคามันจะพักตัวแล้วก็ทำเป็นชุดสุดท้ายของคลื่นนะครับชุดสุดท้าย ของขาขึ้นใหญ่ก่อนที่จะพักตัวเนี่ยนะครับมันจะ feeling แบบนี้ครับ ดูนะเวลาขาขึ้นใหญ่เนี่ยนะครับมันจะมีการพักตัวแหละนะครับโดยเฉพาะเวลาที่มันกำลังจะทะลุ high เดิมขึ้นไปนะครับดูจุดนี้คุณดูในอดีตก็ได้นะครับในอดีตเนี่ยจะเห็นว่าเห็นไหม high เดิมเนี่ย1733นะครับกับ1728ใช่ไหมแล้วก็จะมีบริเวณที่เรารออยู่คือ1725ประมาณเนี้ยราคาขึ้นไปนะครับทำท่าทีจะทะลุ high ที่เป็นการ confirm แล้วสุดท้ายก็จะมีการพักตัวเสมอซึ่งการพักตัวตรงนี้มันพักยาวไปเลยนะพักยาวลงมาเลยใช่ไหมครับแต่ถ้ามันพักตัวเพื่อขึ้นต่อเนี่ยอย่างน้อยมันก็ต้องพักตัวลงระดับหนึ่งอ่ะให้ต่ำกว่าแท่งเทียนสีเขียวก่อนหน้าเพื่อขึ้นไปนะครับฉะนั้นจุดนี้เนี่ยที่ผมมองก็คือถ้าราคาขึ้นมาทดสอบโซนนี้เมื่อไหร่ นะครับ ขั้นต่ำการพักตัวก็คือต้องต่ำกว่า 1702 ตรงนี้นะครับคือเราจะ sell โซนนี้นะครับเพื่อย่อลงมาให้ต่ำกว่า 1702 เลยนะครับตรงนี้เนาะ ย่อลงมาแล้วก็หาแล้วโซนตรงนี้นะ1682เนี่ยผมมั่นใจว่าคุณสามารถ buy เก็บเด้งได้แน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ผมมองว่า segment ตรงนี้เราอาจจะรอนิดนึงนะรอให้จังหวะราคาเนี่ยมาใช้ไม้มาใช้ pattern มาใช้แรงขายข้างบนนะครับที่ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ เนาะวิธีดูว่าแรงขายตรงไหนเหลือเยอะเหลือน้อยเนี่ยนะครับผมก็มีสอนในคอร์สเนาะกดสูตรติดหยิบเงินล้านนะครับ ก็ไป take คอร์สเรียนกันได้เนาะมีโปรอยู่นะครับตอนนี้ ขึ้นราคาแล้วนะครับจาก 5,900 เป็น 6,900 เนาะ นะครับก็รีบสมัครนะครับก่อนที่ราคาจะขึ้นมากไปกว่านี้นะครับคอร์สนี้ไม่มีลดนะฮะ จัดโปรลดไม่มีจริงนะครับคอร์สนี้นะครับมีแต่เพิ่มนะฮะ นะครับก็แนะนำให้ไปเรียนกันนะครับก็ได้เข้าห้องกลุ่มได้เข้ากลุ่ม VIP ฟรีตลอดชีวิตด้วยนะครับแล้วก็มีกลุ่มติวให้ด้วยนั่นเอง นะครับ เนาะเนี่ยนักเรียนก็จะรู้ใช่ไหมว่าเฮ้ยทำไมนะนักเรียนในคอร์สนะเนี่ย มีบอกอยู่ถูกไหมเนี่ยทำไมมันแรงขายตรงนี้เหลือน้อยนะครับทำไมแรงขายตรงนี้เหลือเยอะนะครับแล้ว supply เนี่ยดูละเอียดดูยังไงนะครับตรงไหนแข็งแรงไม่แข็งแรงเนี่ยเห็นไหม supply ตรงนี้ ก็ความแข็งแรงระดับหนึ่งแต่ก็ไม่เยอะถูกไหมแต่เนี้ย supply ตรงนี้จะเห็นว่ามีความแข็งแรงมากนะครับเห็นไหมนักเรียนในคอร์สดูนะ supply ตรงนี้แข็งแรงไหม แข็งแรงนะตรงเนี้ยเนี่ยโซนนี้นะครับจุดนี้แข็งแรงนะครับแต่ว่า supply โซนนี้ไม่ค่อยแข็งแรงละ supply โซนนี้นะครับไม่ค่อยแข็งแรง นะครับแต่มุมมองของ supply เนี่ยก็คือบริเวณเนี้ย ตรงเนี้ยมีโซน supply ซ้อนกันค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับมีโซน supply ซ้อนกันค่อนข้างหนาเลยทีเดียว นะครับก็มุมมองของผมเนาะจะขึ้นก็ได้จะลงก็ได้นะครับแต่จังหวะนี้เห็นไหมจังหวะนี้นะครับมันไม่น่าสนใจในการเทรดสักเท่าไหร่ นะครับจังหวะนี้มันไม่น่าสนใจในการเทรดสักเท่าไหร่แล้วนะครับก็ต้องรอเนาะนะครับรอราคา action กันอีกทีนะครับ ถ้าใครเทรด time frame เล็กกว่านะครับแบบนี้ก็ อาจจะดูถ้าเกิดคุณเทรด time frame เล็กแบบนี้ผมมองว่าดูตรงนี้นะ time frame เล็กตรงนี้ หน้า buy เนี่ยนะครับ ได้เปรียบนะครับเนี่ยดู time frame เล็ก15 นาทีตรงนี้นะครับดูแบบง่ายๆเลยเนี่ยเห็นไหม segment เนี่ยมันตีขึ้นเป็น channel ได้แบบนี้ นะครับอันนี้แบบ trick เล็กๆเนาะนะครับ ตีเป็น channel ขึ้นได้แบบนี้นะครับแล้วราคาเนี่ยเห็นไหมมีแท่งเทียนกลับตัว time frame 15 นาทีนะย้อยลงมานะครับ คืออย่างที่บอกเนาะเนี่ยแท่งเทียนกลับตัวนะครับถ้าบางทีมันเกิดใน time frame เล็กเนี่ยมันบอกอะไรไม่ได้นะครับแท่งเทียนกลับตัวเช่นดูนะ time frame 15 นาทีตรงนี้เห็นไหมมีแท่งเทียนกลับตัวใช่ไหม1708กลับตัวปุ๊บลงมาอ้าว ลงมานิดเดียวนะ action นะถ้าแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยมัน action นะแต่ action ลงมานิดเดียวแล้วก็วิ่งขึ้นไปต่อใช่ไหมครับ จุดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า คือถ้าเกิดใคร ผมก็ไม่ได้อยากให้เทรดอะนะจุดนี้นะไม่อยากให้เทรดแบบ มานัวกันจุดเนี้ยนะครับมานัวจุดเนี้ยผมว่าอย่าพึ่งเลยนะลองพยายามรักษาเงินทุนไว้นะครับว่าจุดเนี้ยอย่าพึ่งมานัวเลยนะครับอย่าพึ่งแบบเฮ้ยวันนี้ไม่ได้กดเลยมือว่างจังเลยโค้ชขอกดได้ไหมตรงเนี้ย อย่าพึ่งก่อนนะครับอย่าพึ่งก่อนนะครับเรารอข้างบนดีกว่านะครับหรือถ้าเกิดราคามันหลุดลงมาตรงเนี้ย นะครับเราก็อาจจะมีจังหวะ sell สวยๆนะครับเหมือนเมื่อคืนเนาะเนี่ยก็มีจังหวะ sell สวยๆนะครับแล้วก็มีจังหวะ buy นิดนึงตรงนี้ นะครับแล้วก็จะมีจังหวะเมื่อวานก็ cut ไป1ไม้ TP 2ไม้นะครับก็คือถือว่าได้กำไรอยู่นะครับสำหรับห้อง VIP นะครับก็เทคนิคการมองทองคำนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ลองเก็บไว้เป็นไอเดียดูนะผมเชื่อทุกคนดูคลิปนี้ก็คือได้ความรู้เพิ่มกันทุกคนแน่นอนนะครับแต่ว่าก็อยากให้ระมัดระวังนะครับตอนนี้ทองปรับตัวอยู่นะครับ โอเคไหมถ้า เหมือนในคอร์สเนี่ยผมจะทำแบบนี้ให้นะครับไม่แน่ใจทุกคนเห็นไหมนะผมขอเปิดนิดนึง นะครับคือผมเนี่ยจะให้นักเรียนทุกคนมีแบบนี้นะครับ ตอนนี้กำลังทำเพิ่มให้อยู่นะเพราะผมสังเกตเห็น จุดบกพร่องอย่างหนึ่งนะครับของทุกคนที่เพิ่งเข้ามาเรียนใหม่นะครับผมก็อัปเดตคอร์สปรับปรุงใหม่เรื่อยๆนะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ดีที่สุดนะครับในคอร์สกดสูตรติดยิ้มเงินล้านเนี่ยตอนนี้ซึ่งผมกำลังทำอยู่แล้วจะเป็นรูป demand supply แบบละเอียดเลยนะครับที่ผมใช้เทรดอยู่นะครับว่าเนี่ยเหมือนตรงนี้เห็นไหม pattern แบบนี้นะเป็น demand นะครับพอคุณมีรูปแบบนี้สิ่งที่คุณทำคืออะไรครับเหมือนผมหาจุดเทรดเนี่ยผมหาจุดตามรูปเลย นะครับดูรูปเลยอ๋อตรงนี้รูปแบบนี้โอเครูปมันใกล้เคียงกันกดเทรดได้เห็นไหมครับคือมันเป็นสูตรการเทรดอ่ะคุณนึกออกไหมเป็นสูตรการเทรดสำเร็จรูปที่คุณสามารถกดเทรดได้เลยนะครับอยู่ในคอร์สกดสูตรติดหยิบเงินล้านนะครับโปรเหลือ 6,900 นะครับราคาเต็ม15,900นะครับแล้วราคาก็ขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะครับก็จาก 5,900 ดอลลาร์สุดก็ขึ้นมาเป็น 6,900 บาทแล้วนั่นเองนะครับก็ใครยังไม่สมัครก็มาสมัครได้นะครับถ้าใครอยากผ่อนก็คือทักแอดมินมาได้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นให้ผ่อนอยู่นั่นเองนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในช่วงนี้นะครับผมก็อาจจะใน Facebook เนาะผมอาจจะไม่ค่อยไลฟ์นะครับผมจะไปไลฟ์ใน TikTok นะครับเพราะว่ามีเดินทางนะครับก็ไม่ได้เซ็ตกล้องเซ็ตอะไรนะครับ TikTok คือผมจะตั้ง iPad ไงแล้วก็ตั้งมือถือถ่ายเลยนะครับได้ไลฟ์กันง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ช่องทางการติดตาม TikTok นะครับถ้าเกิดใครอยากดูไลฟ์นะครับก็ไปเจอกันใน TikTok นะครับเพราะว่าผมเดินทางอยู่นั่นเองนะครับก็เจอกันใน ไลฟ์นะครับค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็เจอกันในวิเคราะห์ทองวันถัดไปนะครับรักทุกคนนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ